ผมอยู่ใต้สะพานข้ามคลองมินบุรีครับข้างหน้าเราเป็นรางรถไฟฟ้า ดูใต้สะพานครับ มีประโยชน์มาก ด้านซ้ายนี่ตัดผมฟรีครับชายหญิง ตัดผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ดูครับคนขายคึกคักมากส่วนด้านขวาครับบริการ เช็คเครื่องใช้ไฟฟ้าซ่อมฟรีครับ มีคนนำพัดลมมาซ่อมครับตรงนี้ ครับมีคลองอยู่ข้างหน้าครับ ตรงไปมินบุรีออกไปวัดศรีบุญเรืองได้ดูตรงนี้ครับเครื่องเรือใช้เชื้อเพลิงเป็นแก๊ส ดูคลองครับ น้ำครึ้มๆไม่ค่อยสวยครับน้ำสี ดูเครื่องครับ เครื่องเรือ นู่นเลยครับเข้าคลองสามวา ด้านหน้าครับมีถนนครับเป็นสะพานถนนสุวินทวงศ์ครับขวามือไปโลตัส ซ้ายมือออกบางกะปิได้ ดูคลองนี้ครับ ใช้เรือโดยสาร ดูบรรยากาศครับคึกคักมากใต้สะพาน ซ่อมเครื่องใช้ทีวีแล้วก็ตัดผมฟรี จากใต้สะพานครับข้างบน เดินได้ด้วย ดูครับตรงนี้เป็นยูเทิร์นรถ ไปบางกะปิครับตรงนี้ หลักสี่บางกะปิ ยูเทิร์นได้2แยกครับแยกที่1และก็แยกที่2ครับใต้สะพาน ตลาดมินบุรีครับคึกคักมาก เป็นนี้ครับเป็นทางออกครับ มีรถเมล์ครับสาย501มินบุรี และอู่รถเมล์อยู่ด้านในครับ อาคารใหญ่มากเลยครับตลาด ตรงนี้เป็นอาคารหนึ่งนะครับหลังตึกนู่นไปมีอีกอาคารหนึ่ง จะเป็นเสื้อผ้าของเบตเตอร์เล็ตส่วนตรงนี้เป็นอาหารสด ทางออกและก็อาคารพาณิชย์ มีรถสองแถวครับตลาดมินบุรีร่มเกล้า จอดฟรี20 นาทีแรกครับ 1-2 ชั่วโมงคิด5 บาทชั่วโมงที่3 20 บาทครับ ผมวิ่งลอดใต้สะพานแล้วครับ นี่นะครับตัดผมตรงนี้เลย ด้านนี้ก็อีกตลาดหนึ่งครับ ตลาดด้านนี้ครับ สามารถนำรถมาจอดแล้วก็นั่งเรือเที่ยวฟรีครับ นี่แหละครับ ตลาดนี้ครับตรงนี้ทางออกครับ เดี๋ยวไปดูทางเข้าข้างหน้าครับ นำรถมาจอดที่นี่ครับ แล้วก็นั่งเรือไป บางชันได้เรือฟรีครับเรือกทม นี่ครับทางเข้าที่จอดรถ ข้างหน้าครับเป็นสถานีรถไฟฟ้า ส่วนขวามือครับตลาดนัดจตุจักรมินบุรีครับ เสาร์อาทิตย์คึกคักมากครับที่นี่ครับ ตรงนี้สถานีรถไฟฟ้าตลาดมินบุรีข้างหน้าเราครับ ด้านหน้าครับเป็นสี่แยกครับ ซ้ายมือไปบางกะปิ ตรงไปรามอินทรากม8แล้วก็ขวามือเข้าหนองจอก ผ่านสถานีรถไฟฟ้าแล้วครับ ซึ่งจะเป็นบางชันนะ เส้นนี้ครับ รางรถไฟฟ้ายาวเลยครับ โรงพยาบาลนพรัตน์ ถนนบางปะอินบางนา เกษตรศาสตร์ซ้ายมือหลักสี่ตรงไป